สวัสดีครับผมสวัสดีช่องเช่นจังนะครับผม มื้อนี้ก็ เป็นมื้อปล่อยเพลงครับมีข่าวดีมาบอกนะครับ วันนี้เป็นวันปล่อยเพลงนะครับผมเพลงอยากเกิดเป็นเจ้าชายครับ อ่า ซี เจ ที เค ครับผมเช่นจังแล้วก็แทนโกกวยนะครับผมเพิ่งปล่อยเพลงไปมื้อนี้ครับตอนนี้ก็ ติดในมาแรงแล้วนะครับผม ติดในมาแรงนะครับพี่น้องหาในมาแรงนะครับ อ่าฝากผู้ใดบ่ทันได้ฟังก็ ฝากเข้าไปฟังให้ด้วยครับเด้ออยากเกิดเป็นเจ้าชายครับทางช่องทาง อ่าช่อง จอห์นนี่มิวสิกนะครับผมผู้นอนทางหลังคือ ไอ้สาธิต <laughs> ไอ้สาธิตเมานะครับนอนอยู่ข้างหลังครับผม ฝากเข้ารับชมรับฟังด้วยนะครับอยากเกิดเป็นเจ้าชายครับผม เพิ่งปล่อยวันนี้นะครับอ่าตอนนี้ก็ ติดหาในมาแรงนะครับ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ฟังก็เข้าไปฟังเป็นซอยเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อครับ เฮาก็ เฮ็ดงานเต็มที่ครับ อ่าโดนนะครับบ่ได้ปล่อยเพลงมาเนาะตั้งแต่เพลงเกือบขีบนะเฮาก็มาปล่อยเพลงที่สองครับผม <coughs> ปล่อยเพลงที่สองนะครับเพิ่งปล่อยเพลงที่สอง ก็ผู้ใดบ่ได้ฟังก็เข้าไปฟังได้เลยครับทางช่องทาง Johnny Music นะครับเป็นไงสาธิต ถามไอ้สาธิตก่อน เป็นไงครับ เพลงม่วนบ่ครับ
เหมือนอยู่
เพลงม่วนอยู่เนาะตอนนี้ติดห้าในมาแรงแล้วนะครับ
อีกนิดนะฮะหายไปแล้ว
แม่นหาในมาแรงแล้ว
แล้ว
อืมครับ
จวด
ถือว่ามาแรงฉลองต่อ
ลอง
ฉลองต่อครับมาแรงพักผ่อนก่อนเจ้า
อืม
เอ้ยคุยสาวอีกว่าเดี๋ยวนี้
อืม ถูก
หาผู้สาว
ว้าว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 
โอ้ผู้สาวบ่รับโอ้ยที่ตรวจเลยว่า ตัวหาผู้สาวผู้สาวบ่รับว่าซั่นครับฝากด้วยนะครับอยากเกิดเป็นเจ้าชายครับผมแต่ว่าเพิ่นคือสิบ่ได้เกิดเป็นเจ้าชายดอกนี่ เด็กกำพร้า
ในกระบะครับ
<laughs> บ่ได้เด็กกำพร้าครับบ่ได้เป็นเจ้าชายดอกนี่ผู้สาวบ่รับโทรศัพท์นี่ <laughs> ครับผม
โอ้ยยิบไปร้องเพลงเลย
ไปไปลองซื้อซ้อมร้องเพลงตอนนี้ข้างนอกเขาก็ซ้อมร้องเพลงนำนะครับ ซ้อมร้องเพลงนะครับเพื่อจะไลฟ์สดวันที่สิบเจ็ดนะครับผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรก็ อ่าซื้อได้เด้อครับ อ่าบัตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับ กลุ่มปิดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดครับทางช่องทาง อ่าผู้ใดผู้ใดอยากซื้อบัตรก็ติดต่อไปทางเพจพี่จอนนี่นะครับผมเพจตะลึงกรุงนะครับ ตอนนี้อ่ะไปซ้อมร้องเพลงลูกพี่ ก็ให้ไอ้สาธิตเราก็จะไปซ้อมร้องเพลงแล้ว ก็ฝากด้วยนะครับผม
เสร็จแบนกูเลย
ฮะ เอาอย่าง ชาร์จแบตโอเคเดี๋ยวสิชาร์จให้ ฝากด้วยนะครับ ผลงานเพลงอยากเกิดเป็นเจ้าชายนะครับ ปล่อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับ ผมบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็ เฮาก็มาบอกมากล่าวพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ฟังเนาะก็บอก เอฟ ซี คนที่บ่ทันได้ฟังนะครับก็เข้าไปฟังแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ ผมฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับไปแล้วครับกับสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแน่ ไปแล้ว
สวัสดีครับ
ไปไปซ้อมร้องเพลงต่อ
เยอะเยอะ
จวด